ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมจองตุ้ยพาครับวันนี้ผมก็มาส่งแฟนอยู่ที่บ้านข้างครับกำลังออกไปทำงานครับผม วันนี้ครับแดดค่อนข้างจะดีเลยท่านผู้ชม วันนี้แดดดีมากเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่ทำงานครับ รับชมบรรยากาศช่วงเช้าครับ วันนี้ก็ฝนไม่ตกมาสองวันครับผมแดดดีมากเลย วันนี้วันนี้ก็ สุดยอด จ๋า จัดไป วันนี้ก็อาจค่อนข้างอาจจะลมลมเข้ามาหน่อยนะครับผมอาจจะเสียงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ อ้าวไฟเขียวแล้ว รถไม่ค่อยเยอะเลย ต้องช่วงประมาณเลิกงานครับช่วงประมาณห้าโมงเย็นครับวันเสาร์ครับ รถจะเยอะมากเลยครับ แต่ตอนเย็นนะผมก็มารับ แฟนเลยครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูครับผม อ่าถึงมาแล้ว ฮะ โอ้ไปส่ง ส่งเนื้อ พร้อมไหม
ไม่ได้สอนอะไร
ผัดหัวไก่พี่อรุณสวัสดิ์
โอ้อะไร
กระดูกผัดพริกอ่อมไก่พี่ผัดกะเพราหมูไม่ดองต้องจืดมะระยัดไส้
เพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน
ฮะเดี๋ยว
เออ
ตาเครื่องไง
หาเครื่องใหม่
ไม่ได้ถึงดิ
กะเพราหมูพี่
ยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวครับ นะ ด้านไหน ด้านไหน
งานชาวบ้านนี่เลย
อืม
นี่ทำกันเอง
ครับผม
อืม
เอาได้เห็นกองอยู่เต็มเลย เออจอดปั่นจักรยานผ่าน
อืม เงียบดี เงียบดี
เงียบไหม
เออ
อย่างเงียบอ่ะ
จัดไปยิ้มกระถอนเลย ยิ้มกระถอนเลย ยิ้มกระถอนเลย
สอนอะไรไม่มีตังค์เลยเหรอ ทำรถคนเดียว
เนี่ย
สอนอะไรล่ะ
นะ
สอนอะไรล่ะ
โอเคถึงโรงงานแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ก็รับชมยาวๆแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะชนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมก็จะไปลงเคลื่อนที่ลำตะคองครับฝากติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ครับขอสวัสดีครับ